สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำชนทีนะคะก็สิบสตาร์บันเทิงวันนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่นักแสดงฮอลลีวูดรัสเซลโครว์นะคะคุณผู้ชมที่เขาก็บินมาถ่ายทำหนังที่เมืองไทยนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพรัวๆเลยค่ะพร้อมกับแชร์ประสบการณ์กักตัวนะคะ Sandbox Quarantine ที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ เป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อย่างมากนะคะเมื่อพระเอกฮอลลีวูดคนดังรัสเซลโครว์เจ้าของรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง Gladiator วัย ห้าสิบเจ็ด ปี ได้โพสต์ภาพและคลิปลงทวิตเตอร์ส่วนตัวที่มีผู้ติดตามกว่า สอง ล้านคน ระหว่างที่เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง The Greatest Beer Run Ever ที่แสดงร่วมกันกับดารารุ่นน้องแซค เอฟรอนค่ะโดยไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำนอกเหนือจากที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา ซึ่งรัสเซลโครว์นะคะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยผ่านจังหวัดภูเก็ตพร้อมเข้าโครงการ Sandbox Quarantine ก่อนจะขึ้นมาถ่ายทำภาพยนตร์ในกรุงเทพมหานครค่ะงานนี้รัสเซลก็ได้โพสต์ภาพชายทะเลยามเย็นนะคะภาพพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคีรีที่วัดพระใหญ่จังหวัดภูเก็ตซึ่งการมาถ่ายทำหนังในเมืองไทยนะคะก็เป็นการได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกในรอบสองปีของเขาค่ะพร้อมกับได้แชร์ประสบการณ์กักตัว Sandbox Quarantine ที่ภูเก็ตที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบ สอง เข็มแล้วนะคะสามารถบินมาที่ภูเก็ตเพื่อกักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็การกักตัวของที่นี่ค่ะไม่ใช่การกักตัวอยู่แต่ในห้องนะคะแต่ว่าสามารถท่องเที่ยวในเกาะได้อย่างอิสระพอครบ สิบสี่ วันก็จะสามารถไปเที่ยวที่ต่างๆของเมืองไทยได้ค่ะแต่เนื่องจากเขามาถ่ายทำหนังก็เลยถูกจำกัดไม่ให้ไปไหนมากนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังได้โพสต์ภาพในกรุงเทพทั้งช่วงที่ถ่ายทำหนังแล้วก็การไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรวมทั้งภาพสายไฟระยงระยางอีกด้วยค่ะ